นิทานเรื่อง อุทกกุมาร ในราตรีหนึ่งเมื่อหลายพันปีล่วงมาแล้ว ภรรยาของโหรคนหนึ่ง ได้ให้กำเนิดบุตรชายคนแรกออกมา ซึ่งทำให้โหรผู้เป็นพ่อดีอกดีใจมาก ในวาระแรกที่บุตรชายของแกคลอดออกมานั้น โหรผู้นี้ได้กระโดดออกมาจากเรือนของแก และแหงนดูท้องฟ้าเพื่อพิเคราะห์ดูดวงดาว พอแกสังเกตดวงดาวได้ถนัด แกก็ร้องบอกเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้เคียง ด้วยเสียงละล่ำละลักว่า ข้าแต่ท่านทั้งหลาย ลูกของข้าคนนี้ช่างมีบุญวาสนาเสียเหลือเกิน ทำไมท่านอาจารย์จึงทราบครับ ชาวบ้านคนหนึ่งถามอย่างสงสัย โหรหัวเราะอย่างภาคภูมิใจ ทำไมข้าจะไม่รู้ โน่นยังไงล่ะ ดาวโชค ลูกของข้าเกิดในเวลาดาวโชคขึ้นพอดี เขาจะต้องเป็นคนโชคดีตลอดชีวิตของเขา เขาจะต้องเป็นคนมีอำนาจวาสนา และจะต้องได้แต่งงานกับเจ้าหญิง พวกชาวบ้านมายืนล้อมโหรอย่างสนใจ ใครคนหนึ่งถามขึ้นว่า จริงๆหรือท่านอาจารย์ มีหรือวะที่คนอย่างข้าพูดแล้วไม่จริง ดาวโชคขึ้นในระยะนี้แล้วก็ไม่มีพลาดแน่ ระวังจะเป็นดาวโจรไปนะท่านอาจารย์ ใครคนหนึ่งสอดขึ้นมาอีก เดี๋ยวจะเป็นแบบองคุลิมาลไปอีก นั่นเขาเกิดใต้ดาวโจรเลยเป็นโจรไปจริงๆ บ้า ดูดาวแค่นี้ผิด ก็เลิกเป็นโหรกันได้แล้ว โหรพูดอย่างฉุนๆ ก็อีวันที่องคุลิมาลเกิดนั่น ข้าก็อยู่ด้วยเหมือนกัน ดาวมันผิดกันลิบทีเดียว แต่องคุลิมาลก็ได้สำเร็จไปแล้ว ข้าก็เคยทายไว้ว่าท่านจะสำเร็จ เชื่อข้าเถอะน่า ตาขนาดข้าไม่เคยทายผิดเลย เอ แล้วไอ้ที่ต้องมาอยู่บ้านนอกนี่ เขาก็ว่าท่านอาจารย์เคยทายพวกในกรุงผิดมาหลายครั้งแล้ว ไม่ใช่หรือ พวกชาวบ้านยังคงกระเซ้าโหรต่อไป เฮ้ย นั่นมันแกล้งป้ายสีกันต่างหากล่ะ ลองดูอีกครั้งสิว่ามันจะจริงไหม ข้าต้องร่ำรวยเพราะลูกคนนี้แน่นอน โหรกล่าวอย่างมั่นใจ ข่าวลูกโหรเกิดใต้ดาวโชค และคำทำนายที่ว่าจะได้อภิเษกกับเจ้าหญิง ได้เป็นข่าวบอกเล่ากันต่อๆไป เพียงไม่กี่วัน ข่าวนี้ก็แพร่ไปทั่วเมือง พระราชาซึ่งปลอมพระองค์เสด็จประพาสมาถึงเมืองนั้น ได้ทรงสดับข่าวลือนั้นด้วยความไม่พอพระทัย เพราะพระองค์ไม่มีพระประสงค์ที่จะให้พระธิดาของพระองค์ ซึ่งมีพระชนมายุไล่เลี่ยกับลูกชายโหร ได้มีโอกาสอภิเษกสมรสกันได้ดังคำทำนาย พระองค์ไม่มีพระประสงค์ที่จะให้พระธิดาของพระองค์ต้องได้รับโชคร้าย ในการที่จะต้องได้สามีเป็นเพียงลูกชายโหรจนๆเท่านั้น พระราชาทรงวางแผนที่จะกำจัดลูกชายโหรผู้เกิดใต้ดาวโชคทันที ไม่มีอะไรที่จะดีไปกว่าฆ่าเสีย เมื่อพระราชาดำริเช่นนั้นแล้ว ก็รีบควบม้าตรงไปยังบ้านโหรทันที เมื่อพระราชาเสด็จไปถึงบ้านของโหร พระองค์ก็ได้ตรัสกับโหรด้วยพระวาจาอันอ่อนโยนว่า ฉันได้ข่าวว่าท่านได้ลูกชายใหม่อีกคนหนึ่งใช่ไหม ใช่แล้วอาคันตุกะ โหรพูดโดยไม่ได้คิดว่าเป็นพระราชา ข้าพเจ้ามีลูกชายคนหนึ่ง และเป็นคนแรกในชีวิต ลูกชายของข้าพเจ้าคนนี้เป็นคนมีบุญมาก เขาจะต้องได้แต่งงานกับเจ้าหญิงอย่างแน่นอน แต่ขอโทษเถิด พระราชาตรัส พร้อมกับก้มพระเศียรเล็กน้อย อย่าหาว่าข้าพเจ้าดูถูกท่านเลย ท่านจนอย่างนี้ ลูกชายของท่านจะได้แต่งงานกับเจ้าหญิงเทียวหรือ อีกประการหนึ่ง เท่าที่ข้าพเจ้าสังเกตดู ท่านก็มีอายุมากแล้ว ร่างกายก็ไม่ค่อยจะสมบูรณ์เท่าใดนัก แล้วกว่าลูกของท่านจะโตพอแต่งงานได้ ท่านก็จะต้องหาเลี้ยงแย่ โหรนิ่งคิดอยู่ครู่หนึ่งก็พูดขึ้นว่า จริงของท่านอาคันตุกะ ข้าพเจ้ายากจนและอายุก็มาก แต่จะทำอย่างไรได้ล่ะ ในเมื่อลูกของข้าพเจ้าก็ได้เกิดมาแล้ว และโชคชะตาของเขาก็จะต้องได้อภิเษกกับเจ้าหญิงอย่างแน่นอน ขออภัยข้าพเจ้าด้วยเถิดท่านโหร พระราชาตรัสด้วยน้ำเสียงเนิบๆ ถ้าข้าพเจ้าจะออกความเห็นสักอย่าง ท่านคงจะไม่คิดว่าข้าพเจ้าดูถูกท่าน บอกมาเถิดอาคันตุกะ ข้าพเจ้ายินดีรับฟัง คืออย่างนี้ พระราชาหยุดนิดนึง เพื่อตัดภาระของท่านโหร ข้าพเจ้าใคร่จะขอซื้อบุตรของท่านไปเลี้ยงเป็นบุตรบุญธรรม ข้าพเจ้าขอรับรองว่าจะเลี้ยงดูเหมือนลูกทีเดียว เพราะข้าพเจ้าเป็นหมันไม่มีลูกจะสืบสกุล ท่านจะตกลงไหม โหรนิ่งตรองอยู่ครู่หนึ่งก็ตอบว่า แต่ข้าพเจ้ายังไม่รู้จักท่านเลย อ๋อ ข้าพเจ้าน่ะหรือ ใครๆในกรุงสีพีก็รู้จักข้าพเจ้าทั้งนั้น บ้านข้าพเจ้าอยู่ในตรอกเวสสันดรยังไงล่ะ พ่อค้าใหญ่ๆอย่างข้าพเจ้า ใครๆก็รู้จัก แหมดีจริง งั้นบ้านของท่านก็อยู่ใกล้ๆกับที่พระเวสสันดรประสูตินะสิ โหรพูดอย่างสนใจ เพราะเป็นคนที่เลื่อมใสในพระเวสสันดรมาก อ๋อ ที่ประสูติพระเวสสันดรน่ะหรือ อยู่กลางบ้านข้าพเจ้าพอดี เอ๊ะ ท่านโหรถ้าจะทราบเรื่องพระเวสสันดรดีกระมัง โหรยิ้มกริ่มอย่างภาคภูมิใจ กระแอมกระไอเสียนิดนึง แล้วก็ทำเสียงเทศขึ้นว่า เวสสันตโรราชา อันว่าสมเด็จพระเวสสันดรได้ทราบสดับสาร จึงมีพระราชบัญหารเฉลยเหตุว่า ดูก่อนพระสหายเอ๋ย เรื่องพระเวสสันดรนะหรืออคันตุกะ ข้าพเจ้ารู้ขึ้นใจทีเดียว ข้าพเจ้าเลื่อมใสในพระเวสสันดรมาก และใคร่จะดำเนินรอยตาม ถ้ากระนั้นก็ดีแล้ว ข้าพเจ้าจะขอเป็นชูชก ขอลูกพระเวสสันดร เอ้ย ของท่านโหร พระราชาสวมรอยในเมื่อจับจุดอ่อนของโหรได้ โหรซึ่งเป็นโรคคลั่งพระเวสสันดร เมื่อได้ยินพระราชาตรัสเช่นนั้น ก็เพ้อเรื่องพระเวสสันดรออกมาอีก เผลอไปท่านอคันตุกะ แต่เมื่อกี้ท่านพูดไว้ว่าจะขอซื้อไม่ใช่หรือ ถูกแล้ว ข้าพเจ้าขอซื้อ ข้าพเจ้าเป็นพ่อค้าไม่ใช่ชูชก ข้าพเจ้าจะให้ท่านพันตำลึง พระราชาตรัสพร้อมกับหยิบถุงเงินออกมา เขย่าเขย่าให้เกิดเสียง โอ้ พันตำลึง นี่จะให้ตั้งพันตำลึงเทียวหรือ เท่ากับพระเวสสันดรอุปมาทีเดียว โหรกล่าวอย่างดีใจ ถูกแล้ว ข้าพเจ้าจะให้ท่านพันตำลึง มากกว่าเงินที่ชูชกเอาไปฝากพ่อนางอมิตดา10 เท่า เงินพันตำลึงแลกกับลูกชายของเรา โหรรำพึงเบาๆอย่างใช้ความคิด ความจริง ข้าพเจ้าก็รักลูกของข้าพเจ้ามาก เพราะเป็นคนแรก ข้าพเจ้าก็เห็นใจท่าน แต่ที่ข้าพเจ้าเอาไปเลี้ยงก็เข้าใจว่าลูกชายของท่านจะต้องได้รับความสุขอย่างเต็มที่ และบางทีจะได้แต่งงานกับเจ้าหญิงสมความปรารถนา และอีกอย่างหนึ่ง ท่านก็จะได้บุญเหมือนพระเวสสันดรด้วย เมื่อถูกจี้ถูกจุดเช่นนี้ โหรก็ยอมตกลงทันที เอาตกลง แต่ท่านต้องเลี้ยงดูลูกข้าพเจ้าให้ดีๆนะ อ้าว เชิญท่านมารับลูกของข้าพเจ้าไปได้ ข้าพเจ้าจะหลั่งน้ำให้ เป็นสิทธิ์ขาดแก่ท่านเลยทีเดียว เมื่อพระราชารับลูกโหรและให้เงินแก่โหรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พระราชาก็นำทารกขึ้นหลังม้าไปกับพระองค์ เมื่อเดินทางไปได้สัก15 เส้น ก็ถึงแม่น้ำสายหนึ่ง พระราชาก็หยุดม้า และยกเอาหีบเสบียงกลังลงมาจากหลังม้า หยิบเอาอาหารออกจนหมด แล้วก็ยกทารกลูกของโหรใส่ลงไปแทน พระองค์ตัดเถาวัลย์มัดหีบนั้นจนแน่น ไม่มีทางที่จะเปิดออกได้ แล้วก็ยกไปที่ริมน้ำ ซึ่งมีน้ำไหลเชี่ยว หลังจากเลี้ยวซ้ายและขวาดูไม่เห็นใครแล้ว พระองค์ก็โยนหีบนั้นลงไปในน้ำ พร้อมกับตรัสออกมาอย่างผู้มีชัยชนะว่า ทีนี้ก็จะรู้กันว่า เจ้าดาวโชคของเจ้าน่ะ จะช่วยให้เจ้ามีโชค รอดชีวิตมาได้หรือไม่ เมื่อพระราชาได้โยนหีบทิ้งลงไปในน้ำแล้ว พระองค์ก็หันกลับมาขึ้นม้าควบขับกลับไปพระราชวัง โดยไม่ได้คอยดูว่าหีบนั้นจะจมหรือลอยไปที่ใด เพราะเชื่อแน่ว่าอย่างไรเสีย ทารกนั้นก็จะต้องตายอย่างไม่เป็นปัญหา แต่โดยที่หีบนั้นปิดแน่นจึงไม่จม มันลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องไปบนกระแสคลื่นเหมือนเรือเล็กๆ ถัดจากพระราชาโยนหีบลงไปในแม่น้ำสัก 2-3 เส้น มีสามีภรรยาคู่หนึ่ง นั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง ทั้งสองไม่มีบุตรด้วยกัน แม้ว่าจะได้แต่งงานอยู่กินกันมาเกือบ10 ปีแล้ว ทั้งสองได้เฝ้าเพียรบวงสรวงเทวดาอารักษ์ ขอให้ตนมีบุตรสักคนเถิด แต่ก็ไม่มีเทวดาองค์ใดช่วยเหลือ ขณะที่ทั้งสองกำลังนั่งตกปลาเพลินๆอยู่นั้นเอง ภรรยาก็เหลือบไปเห็นหีบใบหนึ่ง ลอยมากลางแม่น้ำ ก็ชี้บอกให้สามีดู พี่ดูโน่นแน่ อะไรลอยมากลางน้ำน่ะ ไหนกัน สามีมองตามมือชี้ โน่นยังไงล่ะ หีบสี่เหลี่ยม มีเชือกมัดมาด้วย พี่ลองไปเก็บมาดูที เผื่อจะมีอะไรบ้าง ใครคงทำตกน้ำกระมัง พี่จะว่ายไปเก็บ อ้าว นี่ถือเบ็ดแทนพี่เดี๋ยว สามียื่นคันเบ็ดให้ภรรยา แล้วก็กระโดดลงไปในน้ำ ว่ายไปเก็บหีบนั้นมา อ้าว รับทีหนักเหมือนกัน คล้ายกับจะมีอะไรอยู่ในนี้ ภรรยาเอื้อมมือไปรับแล้วร้องว่า พี่ชอบกลเสียแล้ว คล้ายๆจะมีอะไรเคลื่อนไหวในนี้ ไหนส่งมีดมาสิ ตัดเถาวัลย์นี้เสียก่อน แหมมัดเสียแน่นเทียว สามีรีบเอามีดมาจากภรรยา ตัดเถาวัลย์ออก และพอเปิดฝาหีบออกมาดู เขาก็ร้องออกมาว่า เด็ก ตายตาย เด็กจริงๆแหละ แหมผู้ชายเสียด้วย ภรรยาชะโงกหน้าเข้ามาดู ใครนะใจร้ายจริง เด็กแดงๆเอามาทิ้งเสียได้ หรือเจ้าแม่พระคงคาจะส่งมาให้เรากระมังพี่ เมื่อคืนนี้ฉันฝัน ภรรยาออกความเห็น ฝันว่ายังไงสามีซัก ฝันว่าฉันไปอาบน้ำที่แม่พระคงคา แล้วพบกับแม่คงคา ฉันบอกว่าอยากได้ลูกสักคน แม่คงคาก็บอกว่า เออ แล้วจะได้ อาจจะเป็นเด็กคนนี้ก็ได้ สามีพูดยิ้มยิ้ม เป็นลูกแม่คงคาก็ดีแล้ว เราจะได้เลี้ยงไว้เสียเอง พี่จะให้ชื่อว่ายังไงล่ะ ชื่ออุทกกุมารก็แล้วกัน เพราะได้ในน้ำ สองสามีภรรยาดีใจมากที่ได้ลูก เขาได้นำไปเลี้ยงอย่างทะนุถนอม 16 ปีผ่านไปอย่างรวดเร็ว อุทกกุมารโตเป็นหนุ่มขึ้นถนัดใจ ตลอดย่านบ้านนั้น จะหาใครที่มีรูปร่างงดงาม และสง่างามเหมือนอุทกกุมารเป็นไม่มีอีกแล้ว จนมีคำกล่าวเปรียบคนรูปงามว่า สง่างามราวกับอุทกกุมารหนุ่ม